นายจิรายุห่วงทรัพย์ค่ะที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีเนี่ยบอกว่านางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี สั่งการส่วนราชการฝ่ายปกครองอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในพื้นที่ประสบอุทกภัยนะคะ เอกสารสำคัญสูญหายอย่างเช่น บัตรประชาชน ทะเบียนบ้านหายไปกับสายน้ำเนี่ยซึ่งทำให้ประชาชนเนี่ยกังวลว่าไม่มีเอกสารบัตรประจำตัวไปขึ้นทะเบียนรับเงิน 10,000 บาท แล้วก็เงินช่วยเหลือเยียวยาต่างๆ ซึ่งประชาชนค่ะสามารถติดต่อขอทำบัตรใหม่ได้ ที่ว่าการอำเภอนะคะสำนักงานเขตเทศบาลในพื้นที่ที่อาศัยอยู่ภายใน 60 วัน นับตั้งแต่วันที่บัตรหายโดยไม่ต้องแจ้งความเอกสารหายแล้วนะคะ สามารถไปแสดงตัวได้เลยนะคะ ส่วนเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยก็สามารถจองคิว เพื่อนัดเวลาล่วงหน้าได้ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะ BMAQ ที่จะช่วยให้การรับบริการจากสำนักงานเขตเนี่ยเป็นเรื่องง่าย สะดวกและก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
คือเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนระเบียบใหม่ไงคือถ้าเป็นแต่ก่อนเราก็จะคุ้นเคยว่าพวกถ้าบัตรประชาชนหายสำเนาทะเบียนบ้านหายต้องไปแจ้งความเสร็จปั๊บเอาไปแจ้งความไปที่อำเภอหรือเขต
ค่ะ ค่ะ มาทำใหม่
เพื่อ ให้เขาออกให้ใหม่แต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วนะฮะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับน้ำท่วมนะเพียงแต่ว่าอันนี้เป็นระเบียบใหม่ที่ใช้กันมาหลายเดือนแล้วล่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็ไม่ใช่แค่สำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนนะป้ายทะเบียนรถ
ก็ใช้ได้
เพราะว่าน้ำท่วมเนี่ย
ค่ะ
ป้ายหายกันเยอะนะฮะขับลุยน้ำอย่างเงี้ยป้ายหลุดหายไปก็ไปขอที่ขนส่งได้นะครับไม่ต้องแจ้งความใบขับขี่ก็เหมือนกันพวกบัตรประกันสังคมบัตรรับรองสิทธิการรักษาพยาบาลนะฮะบัตรประจำตัวผู้เสียภาษีอะไรพวกเนี้ยนะฮะก็ไปขอใหม่ได้เลยนะครับ
ค่ะ ลดขั้นตอนลดระยะเวลาด้วย
ครับ